พี่ฟัง ไปสิ ตอนนี้เป็นไง โอเค ไม่ได้จะซัดอะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตอนนี้แมวของผมก็ไปไหนไม่รู้ เออ ผมยังไม่กล้าเปิดแฟลชเลย นี่ครับ ผมเรียนโรงเรียนบ้านสุรศักดิ์นะ มันเข้าไปป่าสีแมงบ่ฮะ <sighs> หนาวอ่ะ จบคลิปก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ก็คือ เอ้ยยังไม่จบพูดเล่นครับผมยังไม่จบ ครับ เออวะ ผมก็เพิ่งกินข้าวไปหนึ่งชั่วโมง น่าจะภาพปะ ตอนนี้ผมก็ใช้ชีวิตอยู่บ้านพ่อนะ พี่ฟาง ไปไหนไม่บอกเลย
พี่ มานั่งเล่นไม่มาเหงาเนี่ย
เดี๋ยวโดนงอนเลย
เรื่องอะไรผมมานั่งเล่นนี่ดิ
หนูไม่นั่งไงอยากห้องนี้อ่ะ <sighs> ทำอะไรห้องนู้นน่ะอยู่ห้องนี้หรือเปล่า ไม่ใช่พี่ไม่ใช่เพื่อนพี่แล้วหน่อยนะ
อะไรหมอ
เดี๋ยวดู เขาไม่ใช่เพื่อนพี่นะพี่นะ ไปกับเขาทำไมอ่ะ
เอา หมูไม่ไปนั่งเล่นนู่นอ่ะ
นั่นนั่งเล่นห้องไหน หนูไม่อยากนั่งไงอยาก ห้องนู้นน่ะ ไปไหนไม่บอกหนูต้องออกมาหาพี่เนี่ย พี่ฟาง เมื่อกี้หนูต้องออกมาหาพี่แล้วพี่จะไปทำไมอ่ะ
เอาพี่เขาชวนไปพี่ก็ไปเป็นเพื่อนพี่เขาไงครับ
หนูไม่อยากให้พี่อยู่ห้องนู้นนะอยากอยู่ห้องนี้แบบ ทีหลังก็ไปไหนก็บอกด้วย จบไปในเพียงเท่านี้